สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Honda Civic Dimension รุ่นปี ศูนย์สี่ โฉมตาเหยี่ยวนะคะทุกท่าน สวยสีสันเงางามค่ะ เครื่องเดิมๆใช้งานได้ดีไม่เคยแก๊สนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นเจ้าของขายเองด้วยนะคะทุกท่าน ถ้าสนใจยังไงคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ใช้งานเองอะไรเองแบบนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ง่ายต่อการเจรจาด้วยค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ โฉมตาเหยี่ยวสวยๆนะคะ รถบ้านแท้นะคะ รอบคันนะคะทุกท่าน แม็กก็สวยนะคะ สีสันรอบคันก็สวยติดฟิล์มกรองแสงแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่มีรูปภายในให้ดูต้องขออภัยด้วยนะคะทุกท่าน สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงนะคะ ถ้าหากถูกใจโทรคุยหรือขอรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือสะดวกแอดไลน์เข้าไปก็ได้นะคะทุกท่าน ถ้าถูกใจยังไงนะคะ แนะนำให้เดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ก่อนออกเดินทางอย่าลืมโทรนัดกับผู้ขายกันก่อนล่วงหน้าด้วยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ